ส่งไปเลย
ดูข้างหลัง
หนึ่งอย่างเดียวหมดสิทธิ์อื่นเนี่ย แบกของอีก นี่ขึ้นถนนหรือต้นไม้เนี่ย
เอาแล้วไงคุณผู้ชมโค้งนะฮะ
เดี๋ยวตั้งลำก่อนส่ง
ยังขึ้นไม่ได้ครับพี่จะรอสักครู่
เฮ้ยเดี๋ยว
ติดเลยไหม เอาอะไรหนุนดี
โอ้โห โหขึ้นแทบไม่ได้คุณผู้ชมครับ
ได้แล้วครับได้แล้วครับพี่
โอ้ย
ดีครับเห็นแล้วครับตามมาเลย
มันแบบนี้นะมันเลื่อนไม่ได้หรอก
ครับ โอ้ เกือบขึ้นไม่ได้
เนี่ย ครับนิดเดียวเสร็จเลยอ่ะ
แล้วพอมันไหลนี่คุมยากเลยนะแล้วแต่ดินมันจะ
มัน
พารถเราไปทางไหน
ต้องเอาเบรกมือ
รอก่อนรอก่อนพี่
ไม่เห็นทาง
มันไม่เห็นทาง
มันมีลายอยู่ไงลายไฟสว่างข้างหน้า
ครับ อืม จังหวัดเนี้ยจริงๆแล้วคือทางโหดสุดยังอะพี่เนี่ย
น่าจะยังนะ
ที่อื่นมีกว่านี้อีกเหรอ
น่าจะมี
พวกนี้อีกเลย เราไม่รู้อ่ะ
อืม ข้างบนนี้พี่ว่าเขามีพวกอนามัยอะไรนี่ไหม
ไม่มีหรอก
หรอ
ก็หมอตามบ้าน
อ๋อ
หมอผี
ดูแลตัวเองอะไรกันเงี้ยเนาะ
ความเชื่อ
อืม
อาจจะมีถ้าแบบไกลกันนี้อาจจะมีแหล่งอันนี้นิดหน่อยหมอประจำอยู่แล้วแต่ต้องดูแลหลายพื้นที่อ่ะ
อืม
แล้วคือต้องเป็นคนใจรักจริงๆนะที่มาอยู่อย่างเงี้ย คือตัดขาดโลกภายนอกไปเลยอ่ะ
อืม โอ้โห
โอ้ถนนอย่างนี้ด้วย
ถนนงี้ขึ้นได้ป่ะเหอะ
ได้ซัดเลย
โอ้ย
ซัดอย่างเดียว ซัดอย่างเดียวอ่ะหยุดไม่ได้หยุดคือก็เสร็จเลย
โอ้
หยุดก็เสร็จอ่ะ
สุดยอด สุดยอด คลิปนี้ผมจะบอกคุณผู้ชมว่าผมจะเอาแค่การเดินทางให้คุณดูนะครับ ถึงโรงเรียนค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งคุณผู้ชม
นี่รถหนักด้วยนะเสร็จไงก็เสร็จ
โอ้
แล้วขับสี่มันด้วยไปไง
ยอมใจเลยนะฮะ โอ้โห
ขับสี่ไปนิ่มๆโอ้ยสิ เดี๋ยวเจอทำไม
อืม
เดี๋ยวตั้งกาแฟสักแก้วยิงมานี่พี่โถ ไม่รู้แม่งกาแฟอะไรอย่ามา
ตรงนี้ไม่น่ากลัวเท่าเมื่อกี้นี่
ใส่ โอ้ย อันนี้ไม่ลื่นเมื่อกี้มันเป็นฝุ่น
ใช่เป็นฝุ่นแล้วก็
ยกไม่ได้เลยอ่ะเขาเรียกอ่ะโดดก็ต้องปล่อยโดดยกปุ๊บเรียบร้อยเลย
ชันสูงด้วย อืม
กระบะมันไปได้มันออกแบบมาแต่ว่าตัวมันหนักเกิน
อืมของมันอันนั้นหนักเกิน
แต่ตัวมันเองเปล่าๆมันไปได้
อืม
มันออกแบบมาอย่างนี้อยู่แล้วรถ
นี่เขามาสำรวจเส้นทางเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไงเขาจะรู้ได้โรงเรียนอยู่ตรงไหนเขาก็ต้อง
เขา
อืม
เอาฟอร์จูเนอร์มาแหมขับสี่
เขาก็เอาคันนี้แหละมาคันของพี่พิทักษ์เนี่ย
ครับ โอ้
ขับสี่ยิ่งนี่มันยังไปได้เลย
เดี๋ยวจะถึงแล้วถึงแล้วก็ตอนนี้เอาของลงแล้วก็ค่อยยังชั่วแล้วออก
ครับ
ไม่กลัวแล้วอันนี้ถ้าตัวเปล่า
4 โล ตอนนี้ก็เรามากันน่าจะ800 เมตรได้แล้วฮะ
เป็นกิโลแล้วมั้ง
<laughs> เป็นกิโลเองเหรอ <laughs> ผมนึกว่า4 โลแล้ว หู นี่อีกเนินหนึ่งฮะ คุณผู้ชมรู้ไหมว่ามันชันนี่ไม่ใช่45นะ
ขึ้นต้นไม้อะ
มันชันแทบจะแบบ50-60 องศาคุณผู้ชม มันชันเวอร์นะฮะ
แล้วไม่เห็นถนนด้วยอ่ะ ถนนอยู่ไหนก็ไม่รู้
โอ้ แล้วรถขับ2ใช่ป่ะพี่หมู
ขับสอง
ขับ2ด้วยนะฮะคันนี้นะฮะ
แบกข้าวสารมาเป็นตันนะ
โหทางนี้นี่คือโหดจริงนะฮะ
เตรียมส่งเลยพี่ เตรียมส่งเลย
นี่ฮะ เรียกได้ว่าปีนต้นไม้กันเลยคุณผู้ชม อีกเนินหนึ่งนะฮะอันนี้ก็ยิ่งกว่า50 องศาอีก ดันส่งเลยคุณผู้ชม
โอ้ยยาวเลย
ยาวเลยฮะ ลงไปเดี๋ยวผมว่าจะกราบรถสักทีหนึ่งนะฮะคุณผู้ชม
จริงๆพามาแบบเนี้ย
กลับมายานางที
สุดยอดเลยนะฮะ โหนี่อีก ไป ไม่ใช่45คุณผู้ชมน่าจะ50ด้วยซ้ำไม่ก็60นะฮะ
เหมือนกับปีนต้นไม้อ่ะ
เหมือนปีต้นไม้ฮะ โอ้โห โอ้ย
ลายแก
พี่หมูลำไส้เป็นไงบ้างครับ
ปกติ
ปกติใช่ไหม
ปกติ
ไส้ยังไม่แกว่งเนาะ
ไม่คิดแล้วไปแดกกาแฟกันไปแล้ว ไม่แดกกาแฟงูนี้
โอ้
เดี๋ยวลงไปชวนพี่พิทักษ์ขึ้นอีกรอบ ลงไปพักดอกยางก่อน ลงพักดอกยางแป๊บนึงมาขึ้นใหม่ แต่รถเปล่าไม่กลัวหรอก รถมันหนักเวลานั้นออกตัวมันไม่ไปไง
โอ้
จะไปเจอทางคน
ล้อมันจะคุยฟรีอย่างเดียวอ่ะจะฟรีถนนนี่ไง
นี่ขุดเขานี่เขามาขุดกันด้วยแมคโครใช่ไหมเนี่ย แล้วเขาขึ้นมายังไงกันเนี่ย
ก็ค่อยย่องมาเดือนนึงไงเป็นเดือนเนี่ย
อ๋อ โห ดวงหน้าอีก
สวัสดีครับ
ก็แบบนี้เขาบอกตรงนี้เท่าไหร่กิโลนะ
โอ้
สี่
4 โลครึ่ง
สี่แม่งมา20 โลอ่ะ
อันนี้ประมาณ2 โลได้ยัง
ยังไม่ได้โลเลย
<laughs> ดู
ดูขึ้นเลย
ดูก็ขึ้นไปนี่ฮะคุณผู้ชมเห็นไหม มันเอียงแบบ50ได้มั้งเนี่ย อุ้ย แม่เจ้า นี่มันแลนดี้ดาก้าคุณผู้ชม โอ้โห
เวลาเขาเห็นลายเขาอยู่
โอ้โหดู
ก็ขึ้นมาอยู่กันทำไมเนี่ยข้างบน
เดี๋ยวพี่ชอบถามนะ ป่าถามแทนผมหน่อย
โอ้โหโอ้ตายอมใจคุณผู้ชม
ยากไปหน่อยเดี๋ยวผมเบรกไว้อยู่นะ
ใหม่
นี่ฮะ
ปีที่แล้วว่าโหดเลยนะว่าเจอปีนี้ยอมอ่ะ
ปีแล้วมันแบบมันไม่ทางนี้แต่ว่าทางมันใช้แค่แบบเทคนิคเฉยๆ
ใช่ใช่
อันนี้ต้องใช้ความโหด
แล้วปีที่แล้วเราไม่ได้บรรทุกของหนักด้วย
ใช่รถเปล่า
มันก็ไม่ได้ชันขนาดนี้แต่มันเป็นร่องเป็นอะไร
โอ้
ลึกจริงแต่มัน
ดูล่างคุณผู้ชม
ABS ร้องตลอดเลยปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลย
โอ้
ฟรีอ่ะร้อนฟรี
ดิน
โอ้โห
ทริปนี้ต้องให้อาศัยความโหดด้วย
ผมว่ากองพี่หมูน่าจะต้องเป่าอย่างแรง
โอ้โห ว่าต้องทิ้งเลย แล้วนี่ซื้อกองอย่างดีไปด้วย900 กว่าบาท
โอ้โห
รถข้างล่างต้องไปอัดฉีดใหม่
อืม อัดฉีดอัด ชลบี
ไม่เป็นไรหรอกข้างล่างของผมตึบเอาเนี่ยผมมั่นใจอ่ะ
ครับ ครับผม
รถอ่ะ เพราะว่า
คันนี้สำหรับเดินทางโดยเฉพาะเนาะ
ใช้เดินทางที่ทำงานดึกๆเหนื่อยไกลๆทุกอย่างต้องเนียบไม่ดีถอดทิ้งหมดไม่สนใจมากหรอกไม่เสียดายหรอกตายมันไม่คุ้มเงิน
ครับ
จ้างบอกพี่เปลี่ยนอ่ะบอก เปลี่ยน โอ้โหโคตรดีใจเลยพี่
ครับ ใกล้ถึงเป้าหมายแล้ว
ชอบเลยครับพี่คันนี้ชอบเลยครับ
ขออีกหน่อยพี่ ขออีกสักทริปได้ไหมค่อยมาใหม่ ตรงเดียวเลยไปก่อน ปวดแล้ว
ไป
ทางไม่ฝุ่น
อีก50องศานะครับ
ทางไม่ฝุ่นไม่กลัวหรอก
โอ้ย
ดินมันแข็งมันไม่ได้ครับ
ทางไม่ฝุ่น ขึ้นในสองขึ้นได้เลย
โอ้โห
ซ้าย
โอ้โห
โอ้ถึงแล้วครับ
โอ้โห
ถึงแล้วครับ
โอ้ถึงแล้วคุณผู้ชมนี่ฮะ
ยังไง
โรงเรียนน้องๆนะครับ
หักไปแล้ว
โอ้โห กว่าจะมาถึงดู
ครับก็ขึ้นไปสุด
เด็กๆวิ่งกันเลยนะฮะ
ไม่ต้องคา
มาแล้วเรามาแล้วนะฮะ
หักเลี้ยวนี่ดิ กำลังคิดอยู่พี่
ลงก่อนไหม
กำลังดูอยู่ครับ
ลงก่อนไหม สวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับสวัสดีครับน้องๆเขารีบสวัสดีเลยคุณผู้ชมนี่ฮะ อันนี้เป็นโรงเรียนที่2ที่เรามากันนะครับ นี่ รถคันนี้ฮะหาเรื่องโหดมากเลย สุดยอดจริงคุณผู้ชมทริปนี้นะฮะ เพื่อน้องๆนะฮะ ครับ
หนูเอา
พี่หมูนะฮะ
ไปหนูเอากินนะ เอาไป
คุ้มเหนื่อยไหมพี่หมู
โอเคหายเหนื่อย
หายเหนื่อยนะฮะ เห็นน้องๆมีความสุขนะครับ
โอเคมาเดี๋ยวรอแป๊บขอแกะก่อน
รอแป๊บหนึ่งนะลูกนะ
เอาลูกเอา
ไหว้สวยทุกคนนะครับ โอ้ย ดูน้องๆดีใจนะฮะ
ก็ปิด
นี่
มาหนูมาเข้ามา
ลูกพี่ผมเสื้อส้มเนี่ยลูกพี่ผม
จัดไปน้อง
ลูกพี่ผมมาแล้วลูกพี่ผมครับลูกพี่ผมนะคนนี้ ติดใจคนอ้วนนี้จังเลยเนี่ยอะไรนะ ชื่ออะไรนะอีกทีดิ ชัยพงศ์ ชัยพงศ์ครับผมเรียนเก่งๆนะลูกนะ ขอจับมือหน่อยยินดีที่ได้รู้จัก ว้าสุดยอดเลย นี่ครับ ความสุขของเด็กๆนะคุณผู้ชมนี่ฮะ กินขนมนะครับ นะครับตั้งใจเรียนด้วยเนาะ มีอยู่แค่50กว่าคนในโรงเรียนใช่ไหม อ้าว50กว่าคนนี่คือป.1 ถึงป.6 เลยเหรอ
อนุบาลด้วยค่ะ
ฮะอ๋ออนุบาลด้วยอ้าวอย่างนี้ชั้นหนึ่งก็ประมาณไม่กี่คนดิ5 คน 6 คน 10 คนอะไรอย่างนี้เหรอ
ไม่ถึง10 คน
ไม่ถึง10 คน แล้วเรามาเรียนทุกวันหรือเปล่า
ทุกวันค่ะบางคนมันไม่มาค่ะ บางวันที่ป่วย
บางวันที่ป่วยก็ไม่มา ดูแลสุขภาพด้วยนะรู้ไหม เพราะว่าเดี๋ยวพี่ๆจะกลับมาแล้วแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใน Facebook เนาะ โอเคเนาะ ขอบคุณพี่ๆเขาอีกทีนึงนี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยขอบคุณครับ
น่ารักทุกคนเลยนะ
เฮ้ยน่ารักทุกคนเลยโรงเรียนนี้นะฮะ ครับป่ะสวัสดีครับ ทุกคนน่ารักมากๆนะฮะ เดี๋ยวลูกพี่ เดี๋ยวเจอกันใหม่ลูกพี่ มาเดี๋ยวเจอกันลูกพี่ อ่ะจับมือลูกพี่หน่อยนี่ลูกพี่ผมลูกพี่ผม บายบายครับลูก เจอกันใหม่ครับบายบาย สวัสดีลูกโอ้ยอ้วนสวัสดี
เนี่ยเด็กเขามีความสุขเนี่ยแต่เด็กที่นี่ตอบสนองมากกว่าเด็กที่นู่นนะ
ใช่ครับเขาโตแล้วพี่
การตอบสนองการเล่นเพราะที่นู้นก็เด็กโตแต่เขาไม่ค่อยเล่นด้วยไงชวนให้ทำอะไรเขาจะยืนแบบ
ใช่ฮะ อ๋อ อ๋อครับ
ลองทำท่านี้ดิเขาแบบมันก็เลย แต่เนี่ยให้พอเราคุยปุ๊บเขาจะ
บายบายลูกอ้วนเดี๋ยวเจอกันอ้วนเดี๋ยวเจอกัน
คือเราคุยกับเขาไม่ว่าคุยกับเด็กคนไหนเด็กคนนั้นจะตอบเรา ตอบ
ครับครับโอ้ยขอบคุณมากเลยพี่เขาบอกเดินทางปลอดภัยพี่
เออ ถึงจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่เล็กน้อยแต่มันน่ารักอ่ะเราได้เห็นแล้วมันแบบ
ใช่ครับ
มันแล้วเรามาได้เห็นเด็กมันอันนี้แบบเนี้ยแล้วเรามันหายเหนื่อยอ่ะ
ครับผม
เหมือน เห็นรอยยิ้มเขาที่เขาได้
เนาะ
กินขนมอ่ะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นเด็กอย่างบ้านเรามันมองโหขนมนี้
ไม่กินเลยดิ
ซื้อขนมอะไรไม่กูกิน
ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณพี่หมูพี่โชคนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆชมรมเครื่องบินเล็กมาโป่งทุกคนนะครับ วันนี้ได้แต่สิ่งดีๆทั้งนั้นเลยนะฮะ ตัวผมเองก็ คิดถึงน้องๆเลยนะฮะยังไงก็ฝากสิ่งดีๆไว้เท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากันนะครับคุณผู้ชมวันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนกันก่อนนะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ